สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บกระเทียมนะคะ กระเทียมป่าหรือ wild garlic นี่เป็นป่ากระเทียมนะคะ อยู่ข้างทางเลย งามมาก แต่ไม่กล้าเก็บตรงนี้ เหมือนว่าจะมีเจ้าของ ดอกกระเทียมเริ่มบานแล้วนะคะข้างบน แน่นเป็นดงเลยนะคะเนี่ย จริงๆเป็นภูเขาเลย แต่เราจะไม่ลงไปทางนี้นะคะ เราจะไปทาง expand กว่านี้ ดู นี่คือทางลงเก็บป่ากระเทียมของเรานะคะ ดูความชันก่อน เนี่ยค่ะ เป็นดงเลย เยอะมาก มากมาก เราก็จะไม่ไปไกลหรอกคะ จะเก็บเอาอยู่แถวนี้แหละ ขออนุญาตลงไปก่อนนะคะ มันชัน นี่นะคะทางลง ใส่แบบแน่นๆนะ ตัวนี้จะงามหน่อยเพราะมันอยู่ในป่า กระเทียมป่านี่เขาจะชอบป่าร่มๆลื่นๆชื้นๆนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย อันนี้คือที่มาเก็บเอาคราวที่แล้ว เก็บไปเท่านี้อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย นี่ก็งาม นี่คือป่ากระเทียมปลานะคะ หรือ wild garlic หน้าตามันก็จะเหมือนใบ ใบพับพลึงก็ไม่เชิง เหมือนเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าดอกเขาเหมือนเหมือนดอกกุยช่ายมาก รสชาติก็ใกล้เคียง แต่จริงๆก็หวานอร่อยกรอบ หวานอร่อยกว่ากรอบกว่าใบกุยช่ายดอกกุยช่ายเรานะคะ นี่เราจะเอาไปทำกุยช่าย ส่วนดอกก็ไว้เป็นผัดกระตับก็ได้ แล้วก็ขันนะคะ ใส่เกลือ หน่อย อ๋อนิดหน่อย อันนี้เป็น ไบคาร์บอเนตนะคะ นัตคุณ ภาษานอร์เวย์เรียกว่านัตคุณ โซเดียมไบคาร์บอเนต ให้สีของให้ใบกระเทียมมันสดเขียวนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ขัน เนี่ยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มัน คายน้ำสักหน่อยนึง ค่ะ หลังจากเรา ทิ้งไอ้ใบกุ้ยช่ายไว้ให้มันคายน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็ มาเตรียมตัวแป้งกัน ตอนนี้ก็ต้มน้ำไว้ ต้มน้ำไว้ประมาณ ห้าถ้วยตวง แป้งที่เราจะใช้ก็มีแป้งอยู่สามแบบนะคะ มีแป้งมันถุงสีแดง เขาเรียก tapioca starch นะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าถุงสีฟ้า white rice flour นะคะ แล้วก็ แป้งเท้ายายม่อม อันนี้ใช้นิดนึง ค่ะ วันนี้ double สูตรนะคะ สูตรมาจากกระปุก .com นะคะ สูตรนี้ ชิมกันแล้วแล้ว confirm ว่าอร่อย โอเค ครัวมันก็จะรกๆสักหน่อย ที่ทำ แป้งแป้งมันเราใช้ไป ดับเบิลสูตรนะคะ ก็จะเป็นห้าร้อยกรัม นี้ถุงนี้สี่ร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกร้อยกรัม น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็เตรียมถ้วยตวงไว้เพราะเราจะใช้น้ำเดือด ในการปั่น ได้แล้วนะคะ น้ำร้อน น้ำเดือดจัดเลยค่ะยังพุดๆๆอยู่เลย ห้าช้อนห้าถ้วยนะคะ ฟุ้งๆหน่อย ปั่นนวดต่อยสักแป๊บนึงค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งเริ่มได้ที่แล้ว ประมาณนี้ ได้แล้ว แป้งจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยนะคะ ร้อนด้วยควันกระจายเลยไม่รู้ควันเครื่องหรือควัน หรือควันแป้ง โอเค เสร็จแล้วก็จะมากรองไอ้ตัวนี้นะคะ คั้นกรองแล้วก็ใส่ไปใน เนี่ยค่ะ แป้งมันก็จะหนืดๆประมาณนี้ค่ะ ติด โอ้โห ล้นไปถึงข้างบนเลย จริงๆไม่ควรจะใส่เต็มขนาดนี้นะคะ แต่ ดูสังเกตตัวแป้งค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย แต่รับรองว่าอร่อยมาก สูตรนี้ใครๆก็ติดใจ ง่ายด้วย เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งใส่พิมพ์นะคะ แบ่งใส่พิมพ์ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ ใส่ พิมพ์ก็ใช้ง่ายๆเลยนะคะ พลาสติกที่เราใช้ ใส่กล่องอาหารเนี้ยค่ะ ที่มันใส่ไมโครเวฟได้แล้วก็ทนความร้อนนะคะ มันจะได้แบบ เป็นชุดเล็กๆกำลังดีพอกินนะคะ พอออกมากินทีนึงก็ ประมาณนี้ชิ้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็ทำให้มันเรียบๆ ความหนาก็อยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตร ความหนาของ ของตัวกุยช่ายที่เราใส่ไปในกล่อง นี่ค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ครบเวลาละ เรามาเปิดดูว่ามันใช้ได้ไหม ดูจากแป้งแล้วมันใสๆนะคะ ใช้ได้ละ แล้วก็ออกมาพักให้เย็นนะคะ แล้วก็นึ่งต่อ ที่เหลือ เหลือได้สักสองเซตก็เสร็จละ นี่นะคะ สีของกุยช่ายที่มันนึ่งสุกแล้วจะใสๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้นึ่งจะสีประมาณนี้ นึ่งเสร็จละ ต้องปล่อยไว้ให้เย็นสักหน่อยนึงนะคะ แล้ว พอเย็นแล้วเราถึงจะเอามาตัดแล้วก็ทอดกินได้ แต่สำหรับคนที่ชอบแบบนึ่งไม่ชอบ ไม่ชอบแบบทอดก็รอให้มันเย็นสักหน่อยก็ตัดแล้วก็ ทำน้ำจิ้ม กินได้เลย ระหว่างรออันนี้นึ่ง เอ้ย รอให้กุยช่ายเราสุกแล้วก็ทำน้ำจิ้มรอก็ได้นะคะ ในระหว่างที่รอให้กุยช่ายนึ่งอยู่เนี่ยค่ะ เราก็ทำน้ำจิ้มรอ ตั้งน้ำนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล เยอะหน่อย ถ้าเราจะเคี่ยวให้เขาหวานจนข้นเลยนะคะ แล้วก็เกลือ รสเค็มจะมาจากเกลือนะคะ เค็มแน่นอน เราก็ได้กุยช่ายที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปล่อยไว้ให้เย็น เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะ ออกจากพิมพ์นะคะ ดูแกะออกง่าย นุ่มๆดึงๆเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครชอบแบบนึ่งก็ตัดแล้วก็ราดน้ำจิ้มทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชิมทั้งสองแบบ ตัดแล้วก็ทาน ใครชอบทอดก็แค่เอาไปทอดนะคะ นี่ให้พี่หนุ่มชิมแบบนึ่งไปก่อน เสร็จแล้วก็จะทอดให้ชิม จักหน่อย นี่นะคะ แป้งบางแล้วก็ มีความหนึ่งหนึ่ง ดึงดึงดึง เดือดเดือดนะคะ สังเกตมันจะยืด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 อย่างนี้ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไป อ่ะ มาชิมให้หน่อยเป็นหน้ามา
อันนี้ <coughs> ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับ อร่อยคือไม่อร่อย
ฮะ
<laughs> อร่อยคืออร่อย ไม่อร่อยคือไม่อร่อย
เออฮะ
อ่า อย่างแรกขอติชมก่อน ก็ดูดีนะครับมาตัดชิ้นกำลังพอคำใช้ได้ใช้ได้ ถ้าชิ้นใหญ่กว่านี้อาจจะติดคอได้
ไม่ใช่การแสดงเอาธรรมดา
อืมอ่าแต่จะลองชิมกันเลยก็ได้ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ไม่ต้อง acting เยอะ
อืม
เอาทำหน้าทำหน้าฟินก่อน เอ้ยทำหน้าฟินฟิน
นุ่มใช้ได้ครับ นุ่มใช้ได้
อันนี้ยังไม่ทอดใช่ปะมันก็กินได้เลย
อันนี้ ถ้าทอดจะอร่อยกว่านี้ผมเพราะผมชอบทอด
อ่าแต่นี่มันก็หนึบหนึบใช่ไหม
อันนี้ มันนุ่มหนึบรสชาติใช้ได้นะครับ
หนึบ
น้ำจิ้ม
แค่ใช้ได้เองเหรอ ต้องบอกว่า
อืม อ่าผ่าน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 อ๋ออร่อยมากครับ
อร่อยมากสิ ช่วยขายหน่อยเออ
อืมอ่า
ขอบคุณ
โอ้โหแบบเจ้านี้เขาแบบกระเทียมเต็มที่ครับ ไม่หวงไม่อะไรเลยแบบ
ใช่สิกระเทียมฟรี <laughs> โอเค
กระเทียมฟรีเต็มที่เต็มที่ เมืองไทยขายแบบนี้ขาดทุนนะครับเนี่ย
อ่า
เอออีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
อ่า
อืม
มันอร่อยจนหยุดไม่ได้หรือว่าถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะโดนว่า
อืม อืม คือว่า
ทำหน้าฟินก่อนทำหน้าฟิน อืม
เป็นการบังคับให้กินให้หมดครับ
ไม่ใช่
อืม อร่อยครับอร่อยอืมโอเคครับ
โอเค
โอเคครับ
อ่าแล้วสัก โอเค ตอนนี้เราก็ได้กุยช่ายทอดแล้วนะ อ่าป้าป้าเขาบอกอร่อยเกิน นี่นะคะ มันก็จะกรอบนอกนุ่มใน ร้อนๆเลยนะคะอร่อย มันก็เยิ้มเยิ้มเงี้ยค่ะ น่ากิน ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม ต้องลองไปทำดูนะคะ